เห็ดละโงกครับ สองตุ่มงามๆเลย โอ้ดอกงามเลยครับ เห็ดก้อย เห็ดกอตุ่มงามๆ สวัสดีครับผม กลับมาพบพ้อกับลูกจ้างอิสระอีก คือเก่าเหมือนเดิม พาพี่น้องขึ้นมาเลาะโคก แต่ดึกแต่เช้าคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้เฮามาหมายเขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ เห็ดชุดแรกเป็นเห็ดกอสองดอกงามๆครับ เห็ดก้อย มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่สาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อืม เห็ดนาแลครับ เห็ดละโงกครับ สองตุ่มงามๆเลย เห็ดตะไคร้ครับ ตะไคร้โพน โอ้ ดอกยางงามเลย เห็ดดอกนี้ครับออกอยู่ใต้ขอนไม้ ดอกงามทำไม อีกอีกบานหนึ่ง เห็ดเผิงซาดครับ เสียงแจ๊กจันห้องเป็นสัญญาณว่าใกล้แจ้งแล้วครับ อีกบ่โดน เห็ดเผิงนกยุงสองดอกงามๆเลยครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกัน ตรงกับเช้าวันที่สามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับหมายของเฮาก็ยังอยู่เขาบังเหยตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิหมายเก่าหมายเดิมแล้วครับ มาเบิ่งผลงานรอบเช้าของเฮา นี่ครับผลงานรอบเช้าของเฮาหาขึ้นมาได้สักพักหนึงแล้วล่ะครับเนี่ย ก็ได้เห็ดก่อแดงบานๆแน่เห็ดผึ่งนกยุงแน่เห็ดผึ่งซาดแน่เนาะเห็ดนาแลเห็ดนาขาว ส่วนมากก็ยังเป็นเห็ดก่อล่ะครับได้เห็ดละโงกมาสองตุ่มเนาะ มื้อนี้จังไดก็ลุ้นไปน้ำกันคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องบ่เนาะก็สิพาพี่น้องย่างขึ้นไปเบิ่งเห็ดก่อดงหรือว่าเห็ดก่อเลือดที่เฮาเคยเอาเมื่อวานนี่แหละครับว่ามันสิเหลือบ่หรือว่ามันสิออกมาให้เฮาเก็บอีกบ่เนาะครับเนาะไปเลยครับ มาเบิ่งเห็ดรอบเช้าของเฮาเลยครับ ยังเป็นเห็ดก่ออยู่ครับ เห็ดก่อตุ่มงามๆ เขาปกไว้นี่ตัวดอกหนึ่ง อืมนี่ครับเบิ้ง นี่ดอกที่เขาปกไว้ ใหญ่เร็วขนาดครับปกไว้ท่อปูมือนี่มามือนี่บานหรอ ครับได้มูเพิ่มอีก อืม ดอกน้อยก็ต้องเอา เพราะว่าคนมาแล้วครับผมนะ นี่ล่ะห่มที่เขาจงไว้เมื่อวานน่ะ มาฮอดห่มเห็ดก่อเลือดแล้วครับหรือว่าเห็ดก่อดงครับ เบิ่งดูว่าสิเหลือบ่ เบิ่งก่อเลือดหม่องนี่ นี่ สองดอกที่เขาจงไว้เมื่อวานนี่ยังเหลืออยู่ แต่ชุดอื่นบ่เหลือแล้ว หอยเพิ่นมาเคลียร์มุนเอเล่หมดเลยครับ หลังจากที่เขามาเอาแล้วเมื่อวานเนี่ยหอยเขาเอาแล้วเพิ่นก็เคลียร์มุนเอเล่เลย แต่ว่าก็เหลืออยู่น้อยนึง เหลือบ่หลาย อืม มันเมินครับเห็ดอันนี้ อืม ดอกนี้เอาได้บ่ล่ะเนี่ย อืมไม่เป็นเชื้อซะเนาะครับเนาะ อืม มาเบิ่งเห็ดตะไคร้โพนครับ นี่โอ้ดอกงามเลยครับ พูนดอกหน่อย พูนนะ จงไว้ มื้อหน้าจังมาเบิ่งครับ นี่สองดอกที่เขาจงไว้เมื่อวานน่ะ ผู้นี้ได้เท่าละดอกสองดอก หลายซื้อกับสามสี่ดอกนี่แหละครับ เกิดบ่พร้อมกัน อืมดอกนี้เอาได้บ่ล่ะเนี่ย อืมใกล้ไว้ อืม สวยอยู่ เห็ดก่อดอกนี่ครับสงสัยห้อยอันผู้เพิ่นมาก่อนแล้วเพิ่นมาเหยียบไว้นะเบิ่ง แตกเลย อืม ตัวเอาได้อยู่งามอยู่ครับ <laughs> บ่เอาก็อย่ามาเหยียบถิ่มแม่เนาะ โอ้ย แหงหายากอยู่ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง อืม ละโงกเหลืองครับ สองตุ่ม ตุ่มนี่น้อยๆ อืม ไข่เห็ดละโงกเหลือง มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับความหมานของเฮามื้อนี้ก็ยังเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่คือเก่าล่ะเนาะครับเนาะเห็ดก่อแดงใหญ่ซะส่วนหลายครับมื้อนี้ก็ว่าสิพาพี่น้องเฮาเข้าไปเบิ่งเห็ดก่อดงหรือว่าเห็ดก่อเลือดที่เฮาเอามื้อวานนี่แหละครับปรากฏว่าไปแล้วห้อยเคียมูลเอเล่ครับเปลี่ยนเอิดเติดครับบ่ทันเพิ่นเพิ่นเอาไปหมดแล้วครับเฮาก็ได้เหลืออยู่ประมาณจักสิบกว่าดอกนี่แหละเนาะครับเนาะสำหรับเห็ดก่อเลือดครับแต่ว่าเฮาก็ยังโชคดีอยู่เฮาก็ยังได้เห็ดก่อแดงดอกงามๆมาอยู่ครับนี่ ขึ้นใหม่ครับเนี่ยโฮมใดที่เพิ่นบ่เข้าเฮาก็พอได้เก็บได้เล็มอยู่เนาะครับเนาะ แล้วก็มาได้เห็ดละโงกเหลืองแน่นิดๆน้อยๆแล้วก็ได้เห็ดตะไคร้แน่ได้เห็ดผึ่งซาดแน่เห็ดผึ่งนกยุงแน่ล่ะครับได้เห็ด รวมๆแน่ล่ะเนาะครับเนาะส่วนเห็ดหน้าขาวก็เก็บเอาแน่อยู่ครับเนี่ยแต่ส่วนมากเฮาก็ยังเป็นเห็ดก่อแดงใหญ่คือเก่าล่ะครับ เอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้ล่ะครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปครับกลับบ้าน